สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ติดตาม แฟนเพจบ้านสวนทุกท่านนะคะ แล้วก็จากทาง Instagram นะคะค่ะสำหรับใครที่ถามหาสถานที่กางเต็นท์ ที่เคยโทรมาสอบถาม แล้วก็เรียกร้องกันเข้ามาว่าบ้านสวนมีที่กางเต็นท์ไหมอะไรอย่างเงี้ยคะคือตอนนี้ บ้านสวนก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับกางเต็นท์แล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งกว้างปูหญ้าสีเขียวๆแบบนี้เลยแบบที่เห็นอยู่ใน วิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ติดริมแม่น้ำนะคะร่มรื่นสุดๆเลย ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากมาประเดิมกางเต็นท์ สำหรับเปิดแรกๆเริ่มเนี่ยเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยหัวละหนึ่งร้อยบาท คุณลูกค้านำเต็นท์มาเองนะคะ แล้วก็สามารถประกอบอาหารได้ คุณลูกค้านำอุปกรณ์มาเองได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดทราย นะคะ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นเนี่ยค่ะบริเวณกางเต็นท์ตรงหญ้าสีเขียวเนี่ยค่ะกางได้เลย อ่าบรรยากาศรอบๆค่อนข้างร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อน ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะมากางเต็นท์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หากสงสัยตรงไหนนะคะ ค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ